มี soundbar มาแนะนำทุกคน ของ GOOJODOQ แบรนด์นี้ไว้ใจได้ทุกคน ดู เปิดกล่องมาตัวอย่างใหญ่เลย ดูดูเทียบกับฝ่ามือ soundbar ที่ตัวใหญ่มาก นี่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ความยาวยาวกว่าแขนอีก ดูวัสดุไม้อัดอย่างแข็งเลย เชื่อมต่อบลูทูธได้ ต่อ ยู เอส บี ใส่ micro SD card เสียบสาย สามจุดห้า ได้ เป็น soundbar ที่ร้องคาราโอเกะได้ทุกคน มีช่องเสียบไมค์มาให้ด้วย ส่วนมาก soundbar จะไม่มีช่องนี้ทุกคน แต่ตัวนี้ GOOJODOQ ก็ให้มาเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้เลย ลำโพงเรียงกัน สี่ ตัวเลยทุกคน นี่ ลำโพงวูฟเฟอร์ สอง ตัว tweeter อีก สอง ตัว ให้เสียงกลางที่ชัดเจน เสียงเบสมาแน่นอน ให้ดอกลำโพงมาใหญ่ขนาดนี้เสียงดังแน่นอนทุกคน วางหน้าทีวีสวยๆเสียงดังร้องคาราโอเกะได้ ให้เสียงระดับ Hi-Fi Stereo เสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาทุกคน เป็น soundbar ที่ตัวใหญ่ราคาคุ้มค่ามาก แถมมีประกันให้อีก หก เดือนทุกคน เปิดกล่องมาของมีปัญหา เปิดไม่ติด ส่งเคลมส่งคืนของใหม่ได้ทันที เรื่องบริการหลังการขาย GOOJODOQ เขามาตรฐานอยู่แล้วทุกคน
When you carry this axe, you carry all of us with you.
I can't kill dragons.
เสียงคนพูดเสียงกลางอ่ะชัดเจนมากเลยทุกคน เอาไปต่อทีวีนี่ดูหนังสนุกแน่นอนทุกคน
Fuck you.
ใครสนใจ soundbar ตัวใหญ่ๆเสียงดังๆแบบนี้ GOOJODOQ กดในตะกร้าเลยครับผม